ผมเอครับ ชีวิตของผมครึ่งหนึ่งคือภาพยนตร์ ฝันอันสูงสุดของผมคือ ได้เป็นผู้กำกับหนังชื่อดัง แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่ความฝันอยู่ หวังว่า สักวันคงมีโอกาส แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และผมก็ยังมีพ่อผม ที่คอยเป็นแรงผลักดัน ให้ผมก้าวต่อไปทุกๆวัน
ยายจ๋าเมื่อไหร่แม่จะกลับมาจากประเทศนอกฟิล์มคิดถึงแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็กลับมานะไม่ต้องร้องนะแม่ไปหาตังค์ให้หนูไงหนูก็อยู่กับยายอยู่กับพี่เอนะไม่ต้องร้อง
น้องฟิล์ม น้องฟิล์มไม่ต้องร้องนะ อืม เดี๋ยวพี่อ่ะจะดูแลยายกับน้องฟิล์มเอง
ฟิล์มคิดถึงแม่
อืม อืม พี่ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้พี่ซื้อขนมมาฝาก
ซื้อนมซื้อนม
อืม
ต้องร้อง
สามแพ็คร้อยทุกอย่างเลยค่ะ รวมได้ค่ะ
งั้น เอาอันนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ห่อหนึ่งนะครับ ฮัลโหล นิดเหรอ อืม เพิ่งถึงบ้าน อืม โทรมามีอะไรอ่ะ อืม พอดีไม่ได้ดูโทรศัพท์ พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม อืม งั้นเจอกันที่ร้านเดิมนะ อ้าว นิด มานานแล้วเหรอ
เอ มาช้าอีกแล้วนะ เป็นแบบนี้อีกแล้วนะ
เอขอโทษ แล้วนิดกินอะไรยังอ่ะ
เอจะกินอะไรอ่ะ
เอตามใจนิด แล้วแต่นิดละกัน
พี่คะข้าวผัดอเมริกันสองจานค่ะ
อเมริกันเลยเหรอ อืม อเมริกันก็อร่อยเหมือนกันนะ อ้าว แล้วทำไมนิดถึงกินน้อยจังอ่ะ
ไดเอทอยู่
มื้อนี้เหมือนเดิมนะ
อะไรอ่ะเอ ให้นิดจ่ายแล้วเหรอ เอเป็นผู้ชายนะ
ก็ลงบัญชีไว้ก่อนเดี๋ยวเงินออกค่อยว่ากัน
เอ๊ะอย่าลืมนะ ไม่งั้นน่าดู
คิดเงินได้ครับ มีแฟนยังครับ งั้นก็จีบได้ดิ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูหนังกันไหมครับ ก็เดี๋ยวรอเลิกงานก่อนไง ครับ ครับ ไม่ต้องทอน ครับ ฮัลโหล มึงเคยบอกกูว่ามึงอยากทำหนังไม่ใช่เหรอวะ
เออเออ
ร้านเด็ดไว้เว้ยเขาจัดประกวดหนังสั้นเว้ยชิงเงินรางวัลเนี่ยรางวัลที่หนึ่งแม่งตั้งแสนหนึ่ง
เฮ้ย จริงดิ
มึงน่าจะลองดูนะเว้ยเดี๋ยวกูเอารายละเอียดไปให้แล้วกัน
เออเออขอบใจมาก ขอบใจมาก
โอเคนะ
เออเออ
อะไรเหรอเอท่าทางดีใจมากเลย
ดีเป็กมันบอกว่า เขาประกวดทำหนังสั้น
ไม่รู้ดิเอ เธออยากเป็นผู้กำกับหนังนิดเข้าใจนะ แต่มีเวลาให้นิดบ้างดิ นิดบอกให้เธอเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นสมาร์ทโฟน เธอก็ไม่เปลี่ยน นิดอายคนอื่นเขานะ แล้วใช้อยู่ได้โทรศัพท์มัดยางเนี่ยมันเท่หรือไง เมื่อไหร่จะเปลี่ยน
เฮ้ยเป็ก มึงมีอะไรให้กูดูวะ
แล้วกูไปเจอโปสเตอร์ไว้หนังใช่กูเลยถ่ายมาให้มึงดู
หนังสั้นชิงเงินแสนเหรอ มีกติกายังไงบ้างอ่ะ
ก็แค่มึงก็ทำหนังของมึงให้มันมีสามคำที่เขากำหนดมาให้แค่นั้นแหละ
อ๋อ แอดไว้แอดไว้นี่ก็รู้จักนะ สมาร์ทโฟนนี่ไม่มีอ่ะดิเพราะว่าโทรศัพท์กูเนี่ยมันใช้ยังใช้รัดหนังกระติกหนังยางอยู่เลย
เออมึงต้องลองดูเว้ย
เออ เออเพอร์ซี่แจ็คสันนี่ก็เข้าท่านะ งั้นเดี๋ยวกูกลับไปคิดพล็อตเรื่องก่อนละกัน ยังไงเดี๋ยวโทรไปบอก แต่มึงต้องเล่นเป็นพระเอกให้กูด้วยนะ
พระเอกเลยเหรอวะ
ใช่ ช่วยกูหน่อยเถอะ
เออเออเออเดี๋ยวกูลองดูเออ
โอเค
เฮ้ยฝนจะตกแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่าวะ
เออว่ะ ไปเถอะ อ้าว พี่ที่อยู่ร้านเกมไม่ใช่เหรอครับ
อ่าใช่น้องว่าไงลูก
เออผมเคยไปเล่นเกมร้านพี่ครับ
อ่า
แล้วทำไมพี่มาเล่นขอทานอะไรแถวเนี้ยครับ
บอกว่าพี่ขอทานน้องไม่รู้อะไรซะแล้วมาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง นะเพลงที่พี่เล่นเนี่ยพี่แอบชอบสาวคนหนึ่งแล้วที่พี่ร้องเนี่ยพี่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคงจะได้ยินที่พี่ร้องไป
พี่นี่น้ำเน่าไม่เบาเลยเนี่ย
อ้าวน้องไม่รู้อะไรนี่ feeling น้องเอ้ย
ผมมีอะไรให้พี่ช่วยครับ
อ่าว่าไงน้อง
คือว่าผมจะทำหนังสักเรื่องหนึ่ง
อ่าแล้วอยากให้พี่ช่วยเรื่องอะไร
ผมอยากได้เพลงของพี่ไปประกอบหนังผมอะครับ
ได้ถ้าน้องอยากได้พี่ให้
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
นั่งรอเธออยู่ตรงนี้ ที่เก่า ที่ฉันนั้นเคยได้พบเธอ ก็ยังคงแต่ดังเพ้อ ถึงเธอ แบบนี้ทุกวัน จิตใจลอยออกไปนอกกาย ทนไม่ไหวเมื่อได้พบเธอ เธอคน
ตัวเองเดี๋ยวเย็นนี้พาเขาไปดูหนังเรื่องเพอร์ซี่แจ็คสันหน่อยสินะนะนะ
ได้แค่ภาคสองป่ะ Season of Monster
ใช่จ้าแบงค์ที่รักน่ารักที่สุดเลย
เฮ้ยสาวๆแม่งไปไหนหมดวะ อากาศก็ร้อนด้วยเฮ้ย ขอโทษครับ
ที่กำลังทำหนังอยู่อยากให้น้องไปเป็นนางเอกครับ
ไม่ดีกว่า มีแฟนแล้วค่ะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นนิดแฟนมึงเปล่าวะ
เออใช่ว่ะ
เอ้า มึงโอเคปะเนี่ย
โอเคว่ะ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
วันนี้เพื่อนผมครับเป๊ก
เหนื่อยก้านดีคนนี้
ให้เล่นเป็นพระเอกครับ
อ๋อดี
หน้าตาดีด้วย
อ่ะพูดถึงงานพี่ อ่านี่พี่ทำมาให้แล้ว
ขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะครับ
อ่าไม่เป็นไร
แต่ ผมท้อแล้วครับ ผมไม่อยากจะทำต่อแล้ว
เฮ้ย สู้ๆสิวะ
คือว่าผมหานางเอกไม่ได้เลยครับ ไม่มีใครมาเล่นหนังของผมเลยอะ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวคงจะเจออ่ะเป็นกำลังใจให้ค่อยๆหาไป
ไม่ไหวเมื่อได้พบเธอ
คิดว่าผมจะเลิก
พี่กำลังหานักแสดงอยู่ใช่ไหมคะ ตาลพอจะเล่นได้ไหมคะ ตาลไม่สวยนะคะ
ได้
ได้ซึ่งก็ได้ครับ
แล้วพี่ขาด character ไหนอยู่เหรอคะ
นางเอก
ภาพยนตร์ที่ชนะเลิศได้แก่เรื่อง
ในเรื่องราวความรักครั้งก่อน ใจมันยังทนไม่ไหว แต่วันนี้จะเริ่มใหม่ ใจมันบอกไม่ยอมเพราะรักเธอสุดหัวใจ ไม่เคยจะมีใครเข้ามาแทนที่เธอได้เลยให้เธอหมดแล้วใจ แล้วเธอจะยังไง จะรักกันได้ไหมแต่ฉันนี้ ก็จะรักเธอเกิดปรากฏการรักระหว่างเราหากว่าเธอไม่รัก ก็ต้องช้ำแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแม้ว่ามันจะอกหักเพราะว่าเธอไม่รักฉันคงต้องทำใจเป็นปรากฏการรักอาจผิดหวังแต่เธอเชื่อในรัก ต้องสมหวังแม้ว่ามันจะเหนื่อยหนักแม้ว่ารักจะอดทนเธอก็ใจกันรักเธอเดินกันได้ไม่กี่ครั้งก็เริ่มใหม่ จำเนื้อไม่ได้ yeah บนเส้นทางที่ฉันจะไปถึงเธอ และแม้ว่ามันจะเกินอันตรายแต่จุดหมายนั่นคือเธอ ฉันจะต้องไปเพราะรักเธอสุด